สงสารไง
ประเด็นที่ว่าเจ็ดเจ็ดนะครับรู้สึกเมตตาท่านรู้สึกที่ว่าเจ็ดวันแล้วก็จะหลุดท่านไปท่านอุตส่าห์มาคุ้มครองแต่ว่าไม่ทันได้อุทิศก็หมดหมดรอบแล้วไปละ
ใช่ อ่า ใช่
เอาเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถ้าพูดคือชั่วขณะเวลาแป๊บเดียวของเขาเองใช่ไหม
ใช่ครับ
นะ ห้าสิบปีของเราเท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของเขา ถ้าเอายี่สิบห้าปีก็แค่ครึ่งวันเขาน่ะ ชั้นจาตุม ใช่ถูกต้อง
ก็แปลว่าหลุดมาหลายองค์แล้ว
เราเกิดมาอย่างเช่นนะ เอาสมมติว่าเอาหลานเพิ่งเกิดเองวันนี้นะหลานเพิ่งเกิดวันนี้แล้วปู่ย่าตายายตายไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์วันนี้ปุ๊บ หลานเนี่ยยังไม่รู้จักการอุทิศบุญให้ปู่ย่าตายายเลยตายไปก่อนแล้วนะ <laughs> สองวันที่เขาอยู่บนโลกบนโลกนะคือ เพราะอะไรเพราะเขาอยู่แค่สองวันอยู่บนชั้นจาตุม โอ้ยสองวันของเขาเนี่ยหลานอยู่ร้อยปีเนี่ยตายก่อนแล้วยังไม่อุทิศบุญให้เขาเลย ผ่านไปแล้วสองวัน การที่จะมาสอนวิธีการอุทิศบุญให้กัน ยาก แล้วใครจะอุทิศบุญให้เขาได้ไวขนาดนั้นน่ะ อย่างนี้นะมันเลยเหมือนกับว่านี่แหละคือความ อนาถานะของเทวดาที่ไม่มีใครอุทิศบุญให้สักทีอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำเอง สร้างบุญเอง
ลูกเคยอ่านหรือเคยได้ยินในพระไตรปิฎกอะค่ะที่เขาบอกว่าเทวดาที่อยู่บนสวรรค์บางครั้งสุขเพลิดเพลินจนลืม
อืม ใช่
กิน
ถูก
ตาย
ใช่
ค่ะ
ตอนเป็น เทวดาอยู่อยู่สันดุสิตนะเนาะเป็นสันดุสิตอยู่ชั้นดุสิตอยู่เนี่ย วันนี้เขาอาราธนานิมนต์ลงไปแล้วนะอาราธนานิมนต์ลงไปแล้วโอ้ยเทวดาเพื่อนกันเนี่ยนะเอาละเริ่มสาธุการแล้วว่าจะไป ร้อยมาลัยแล้วเดี๋ยวพระพุทธเจ้ากำลังจะอุบัติขึ้นนะลงเลยแล้ว ร้อยเพิ่งจะเสร็จดับดับปรินิพพานไปแล้วเนี่ย เนี่ยคือความเป็นเทวดาที่อยู่บนนั้น พระพุทธเจ้าเทศอยู่ตั้งสี่สิบห้าปีร้อยมาลัยยังไม่เสร็จเลยเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือความน่าสงสารของเทวดาที่อยู่บนนั้น โอ้โหพระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เมื่อวานเพิ่งจะอาราธนานิมนต์ให้ลงไปเนี่ยใช่ไหม ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานไปแล้ว ปรากฏวันนี้เนี่ยคือความเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าที่เกิดได้ยาก แล้วคนก็ไปฟังธรรมของพระองค์ก็ยาก เพราะสัตว์คือ เทวดาอยู่บนเทวโลกเนี่ยมัวแต่เพลิดเพลินยินดีเกิดอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ อย่างเงี้ย ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าสัตว์นรก ไม่รู้จะวันไหนจะพ้นมาจากนรกอย่างนี้นะ ห้าร้อยปีทิพย์ในนรกของชั้นแรกคือขุมแรกเนี่ย ตายเกิดตายเกิดอยู่นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ ห้าร้อยปีทิพย์ของเขาไม่รู้จะเมื่อไหร่จะได้พ้นออกมา แล้วพ้นออกมาอย่าคิดว่าจะได้เป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่าได้คิดว่าจะได้เป็นมนุษย์ อย่าได้คิดว่าจะได้เป็นเทวดาทันที ไม่มีทาง พ้นมาจากนรกแล้วเสวยวิบากกรรมเป็นเปรตอยู่บนโลกมนุษย์นี้ ให้พระโมคคัลลานะเดินลงจากเขาคิชฌกูฏแล้วก็ทักพระพุทธเจ้าข้านี่คือเปรตอะไรเนาะนี่นะอ๋อนั่นคือเปรตอะไรพระพุทธเจ้าก็เล่ากันมาเป็นกัปเป็นกัปโน้นตั้งแต่สมัยโน้นโน้น เขาทำวิบากโน้นวนเวียนเกิดตายอยู่ในนรก พ้นจากนรกแล้วเป็นเปรต อยู่เขาคิชฌกูฏนี่แหละ อย่าคิดว่าจะจะพ้นมาจากนรกแล้วเขาจะ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเอาแค่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ยังยากเลย จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่มีทางที่จะทำได้ง่ายๆนี่คือความไม่รู้ของสัตว์ ที่ถูก อวิชชาที่ถูกสังโยชน์เนี่ยผูกเราไว้อยู่ในสิ่งเหล่านี้อยู่นะ แบบที่เราไม่รู้ตัว มันเลยยากมากที่จะดึงสัตว์เนี่ยให้ไป ถึงความดับทุกข์นะ คือถึงความเป็นพระนิพพานนะ พระพุทธเจ้าแม้เกิดมาแล้วสี่พระองค์ในกัปนี้ ถือว่าโอ้โหเยอะที่สุดแล้วนะจะมีพระองค์ที่ห้า แต่เมื่อเมื่อเรามองถึงระยะเวลาที่มันยืดยาว กัปเดียวนะ ตั้งกัปหนึ่งเลยนะมีแค่ห้าพระองค์เหรอพระพุทธเจ้า แล้วเขาบอกว่าห้าพระองค์นี่คือกัปที่ประเสริฐที่สุดแล้วโอ้โหบอกว่าประเสริฐใช่ไหมห้าพระองค์เนี่ย มันน่าจะมีสักร้อยสักพันพระองค์นะใช่ไหมตั้งกัปหนึ่งอะ แต่บางกัปไม่มีเลยว่างั้น มีอสงไขยบางอสงไขยอย่างเช่นสี่อสงไขยกับอีกแสนกัปที่ผ่านมานะ มีพระพุทธเจ้ายังไม่ถึงสามสิบพระองค์เลย นับตั้งแต่พระเจ้าพระพุทธเจ้าทีปังกรเนี่ยที่ทำนาย สุเมธนาบทนะตอนนั้นน่ะ นับมาอีกสี่อสงไขยกับอีกแสนกัป มีพระพุทธเจ้าอย่างที่เราสวดสวดอยู่นั่นแหละ ใช่วิปัสสิสนมัตถุจักขุมันตัสสะสิริมโตนะ นี่คือสิ่งสิ่งที่เราสวดสวดกันและก็พระพุทธเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังมีอยู่แค่นี้ มีอสงไขยที่ปราศจากพระพุทธเจ้ามีกัปที่ปราศจากพระพุทธเจ้า แล้วกัปนี้เป็นกัปที่เรียกว่าภัทรกัปคือกัปที่เจริญที่สุดแล้ว มีอยู่ห้าพระองค์ นี่คือการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าที่ยากมาก และเราไม่รู้เลยถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า เราจะต้องเกิดตายเกิดตายขนาดไหนกว่าจะได้ยินคำว่านี้ทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ นี้เหตุของมันเป็นอย่างนี้นะความดับทุกข์เป็นแบบนี้อย่างนี้นะ ยากมากที่เราจะได้ยินได้ฟัง เราไม่รู้เลยว่าเราจะเกิดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ดีไม่ดีกลับนี่คือสี่สี่องค์แล้วใช่ไหมสี่พระองค์ เผอิญเราต้องตกนรกอยู่เป็น <laughs> ทั้งกลับเนี่ยโอ้โหไม่มีโอกาสเลยขนาดทั้งสี่พระองค์แล้วนะ ก็ไม่มีโอกาสมาได้ยินได้ฟัง พอเป็นอย่างนี้มันจึงเหมือนกับว่าสัตว์ที่อยู่บน วัฏฏะเนี่ยแหละคือตกอยู่ภายใต้อำนาจของวัฏฏะคือกิเลสกรรมวิบากเนี่ยอยู่บนความทุกข์แบบที่ตัวเองไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์นะ แล้วอะไรดึงเขาในวัฏฏะเนี่ยก็ยังไม่รู้ตัว เพลิดเพลินอยู่กับความสุขที่มันน้อยนิด นุกนะ ความสุขน้อยนิดนะโอ้โหมัวแต่สรรเสริญตนเองว่าเราเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐนะดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน ดีกว่าเปรตดีกว่าเทวดาบางจำพวกดีกว่าพรหมบางจำพวกสรรเสริญตัวเองว่าเป็นมนุษย์แล้ว แล้วก็ยินดีกับความเป็นมนุษย์ร้อยปี แต่ยังไม่แสวงหาความดับทุกข์เลย แล้วนับภาษาอะไรกำลังแข่งแย่งชิงดีกันอยู่ตอนนี้ทะเลาะกันอยู่ทุกวันอยู่ตอนนี้นะ เสียเวลาเปล่านะสำหรับ คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันให้เสียเวลา เถียงกันเนี่ยแย่งกันในสิ่งที่เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ที่แย่งไปได้แล้วก็รักษาไว้ได้ไม่ถึงสองร้อยปีอย่างเงี้ยนะ นี่คือความน่าสงสาร
บอกว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากที่สุดในในในภูมิของเราเนี่ยค่ะมันมีสามสิบเอ็ดภพภูมิใช่ไหมคะเกิดเราทำกุศลถึงดีแล้วเราเรายังไม่ถึงนิพพานเนี่ยเราไปเกิดโลกอื่นได้ไหมคะทวีปอื่นนะคะที่เหลืออีกสามทวีปเนี่ยเจ้าค่ะ
เออ ใช่ ได้ สามารถเกิดได้ แต่พระพุทธเจ้าจะเลือกชมพูทวีปทำไมไม่เลือกอุตรกุรุทวีปทำไมไม่เลือกอมรโคยาน ทวีป ด้วยความที่ว่า ชมพูทวีปเป็นทวีปที่เหมาะที่สุดกลายเป็นแบบนั้นไป เพราะฉะนั้นเราจะไปเกิดอุตรกุรุทวีปแล้วก็โอ้เกิดมาไม่จำเป็นต้องมีคนเลี้ยงดู มีคนเดินผ่านไปผ่านมาแย่นิ้วเนี่ย ให้เรากินนมอยู่ปลายนิ้วเนี่ยแบบอร่อยอร่อย มีอายุหนึ่งพันปีถึงจะตายสนุกสนานขนาดไหนก็ตามภายในพันปีนี้ เราจะไม่มีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ตายเปล่าด้วยพันปีนั่นแหละ
อันนี้ก็เหมือนกับเป็นภูมิเทวดาเหมือนกันแต่อยู่คนละทวีปใช่ไหมเจ้าค่ะ
เป็นเป็นมนุษย์นี่แหละเป็นมนุษย์ อยู่คนละทวีป ก็ต่างกันตามคือตามบุญเขาเรียกปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขารที่ประกอบ ใช่ ขนาดโลกมนุษย์เนี่ยนะโลกนี้คือทวีปเดียวกันแล้วนะทวีปเดียวกันเอาแค่ประเทศไทยเดียวกันเนี่ยหน้าตาเรายังไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือน เราได้พันธุกรรมมาแบบโอ้โหมีชีวิตอยู่แค่ร้อยปี บางพ่อแม่ให้ชีวิตลูกได้แค่พันธุกรรมคือสิบยี่สิบปี แล้วก็ตาย นี่คือ เขาเรียกว่าบุญกับบาปเนี่ยที่ประกอบมาที่แตกต่างกันทำให้มีชีวิตแตกต่างกัน ไม่เจอพระพุทธเจ้าใช่ไหม เพราะไม่ได้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเอาไว้ก่อน การที่เรา เกิดมาแล้วเจอพระพุทธเจ้า เราไม่รู้เลยว่าเราไปทำอะไรทำไมถึงได้เจอพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ มันเป็นโอกาสดีที่สุดของบุคคลผู้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเจอพระพุทธเจ้า แต่เมื่อเจอพระพุทธเจ้าบางคนไม่สามารถทำมรรคผลนิพพานให้ได้ให้ปรากฏได้ ในสี่เหล่าเนี่ยเหล่าสุดท้ายคือปทปรมะ บรรดาปทปรมะเนี่ยแม้ฉลาดขนาดไหนก็ตาม ขนาดพระพุทธเจ้าอยู่ต่อหน้าแล้วแท้ๆเกิดมา แต่ไม่สามารถบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งได้ มันเป็นความสูญเสียโอกาส จึงเรียกว่าปทปรมะแสดงว่ากลุ่มนี้ต้องมีบทอย่างยิ่ง ขนาดเจอพระพุทธเจ้าแล้วยังไม่บรรลุ ไม่รู้ว่าจะต้องสั่งสมอะไรบ้างอีกต่อไปในอนาคตถึงจะได้ตรัสรู้ นะต้องสร้างบทให้มันยิ่งกว่าเดิม คือบทที่ก็ต้องศึกษาเนี่ยให้ยิ่งกว่าเดิม ทีนี้ เหตุใดทำไมเราถึงเกิดมาแล้วเจอพุทธศาสนาแล้วก็เหตุใดทำไมเจอเกิดมาแล้วไม่เจอพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า มีคำหนึ่งที่องค์ใช้ก็คือว่ามันไม่มีวาสนาต่อกัน พระองค์จะไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงวาสนาใครได้ และเราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยไปทำวาสนาอะไรไว้กับพระพุทธเจ้านามว่า สิทธัตถมุนีหรือว่าโคตมะเนี่ยพุทธเจ้าเนี่ยนะ จึงได้ยินได้ฟังเกิดทันคำสอนเนี่ย ซึ่งถ้าเราจะกล่าวว่า ห้าพัน ปีนี่คือช่วงระยะเวลาที่มันน้อยมันสั้นมากนะคือแคบมากที่เปิดโอกาสให้เรา ห้าพัน ปีเนี่ย หลังจาก ห้าพัน ปีนี้แล้วหรือว่าก่อน ห้าพัน ปีนี้แล้ว คือไม่มีพระพุทธเจ้าใช่ไหม เราจะไม่ได้ยินได้ฟังคำว่าพระพุทธเจ้าอีกต่อไปแล้ว หลังจากคือเมื่อเกินขอบเขต ห้าพัน ปีเนี่ย ไม่รู้เราไปทำอะไรไว้เหมือนกัน ต้องมาเจอใน สองพันห้าร้อย ปีนี่นะคือได้เจอช่วงนี้ จะไปเจอในพันปีแรกก็ไม่เจอคือในช่วงที่มีการตรัสรู้ก็ไม่เจอ แต่ก็มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังในพันปีนี้ ก็ไม่รู้ว่าไปทำวาสนาอะไรไว้ใช่ไหม บางคนอาจจะไม่บรรลุในชาตินี้ไม่เป็นไร เรามีวาสนากับพระพุทธเจ้าแล้ว เราจะไปเจอพระพุทธเจ้าในอนาคตอย่างแน่นอน แต่เมื่อเทียบกับบุคคลผู้มีมีวาสนา โอ้โหอุตส่าห์พ้นมาจากนรกได้เกิดอยู่ตั้งแปดหมื่นปีพระพุทธเจ้าไม่มาตรัสรู้เลย ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรนะไม่ได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ยินคำว่าพระธรรมไม่ได้ยินคำว่าพระสงฆ์ ไม่มีจิตใจเลื่อมใสในพุทธะที่ได้ยิน ไม่มีจิตใจเลื่อมใสในธรรมะที่ได้ยิน ไม่มีจิตใจเลื่อมใสในสังฆะที่ได้ยิน เพราะขาดการประโคมข่าวคำว่าพุทธะธรรมะสังฆะ พูดง่ายๆมันจึงไม่มีวาสนากับพระพุทธเจ้า และประโคมอะไรกัน อ๋อองค์โน้นน่ะดีอย่างนี้นะ เทพจากชั้นโน้นน่ะดลบันดาลดีอย่างนี้นะประโคมข่าวสิ่งนี้เขาจึงศรัทธาเลื่อมใสในกลุ่มนี้แล้วก็ตามไป เกิดมาตั้งแปดหมื่นปีบ้าง สองพันปีหนึ่งพันปีบ้าง มีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ได้ยินคำว่าพุทธธรรมสังฆะเลย นี่คือส่วนของการเกิดมาแล้วก็เสียโอกาส ไม่ต้องกล่าวถึงว่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเราจะได้ยินได้ฟังหรือเปล่า อยู่ในนรกจะได้ยินได้ฟังหรือเปล่า อยู่บนเทวโลกพรหมโลกเราจะได้ยินได้ฟังหรือเปล่าไม่รู้เลย นี่คือความน่ากลัวของวัฏฏะ และความน่ากลัวของคำว่าประมาทเนี่ยในตัวเราเอง ถ้าเรายังประมาทอยู่ตอนนี้นะ เราอาจจะคลาดเคลื่อนจาก สิ่งที่ควรได้รับจากศาสนาศาสนาเนี่ยในชีวิตเนี่ยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นศาสนาเนี่ยมามอบหนทางเพื่อถึงความดับทุกข์เอาไว้ให้ คำว่าพุทธธรรมะสังฆะเนี่ยเราได้ยินได้ฟังในตอนนี้ อาจจะไม่รู้หรอกว่าพุทธะคืออะไรธรรมะคืออะไรสังฆะคืออะไร แต่เขาเล่าเขาลือกิตติศัพท์มาแล้วอย่างนี้อย่างนี้ว่านะ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอย่างนี้นะ เป็นผู้มีวิชามีจรณะ เป็นศาสดาสอนทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะเป็นผู้ไปดีแล้ว เป็นผู้ฝึกบุรุษอย่างไม่มีใครเกินยิ่งกว่าอย่างนี้นะ คือกิตติศัพท์ที่พระองค์ได้มาแล้วแล้วเขาก็ กล่าวขานกิตติศัพท์นี้ออกมาแล้วแสวงหาสิว่าพระพุทธเจ้าคือใครกันแน่ ดับทุกข์ได้ด้วยตัวเองเนี่ยดับยังไงเราจะดับตามอย่างเงี้ย คำสอนของพระองค์เป็นยังไงเราจะใช้โอกาสร้อยปีของเราเนี่ยศึกษาให้เต็มที่ ถ้าไม่ถึงที่สุดก็ไม่เป็นไรนะฮะ ในช่วงที่ไม่ได้ยินคำว่าพุทธธรรมสังฆะเดี๋ยวเราค่อยไป สนุกสนานเฮฮาตอนที่ไม่ได้ยินได้ฟังจะเป็นไรไปใช่ไหมล่ะ ในภพไหนชาติไหนก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ตอนนี้ได้ยินคำว่าพุทธธรรมสังฆะ กิตติศัพท์เนี่ยเขา บอกกล่าว ประโคมมาแล้วว่าเออกิตติศัพท์ที่งามของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ เราก็ขอแสวงหาประพฤติปฏิบัติตาม ศึกษา อย่างเงี้ยตาม อย่างเงี้ย จะได้ไม่เสียโอกาส นะ นี้คือความเป็นพุทธธรรมสังฆะที่เราได้ยินได้ฟัง และเราจะต้องไม่ประมาทนะในพุทธธรรมสังฆะนี้ด้วย